ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรเนี่ย นี่จ้ะเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ออกมาเดินรับ อากาศนี่จ้ะ รู้กินได้เปล่า เห็ดอะไรไม่รู้เราไม่รู้จัก ถามแฟนแฟนก็ไม่รู้จักเห็ด ตายแล้ว เป็นกอหลายกอเลยเนี่ย เห็ดพิษหรือเปล่าเนี่ย หนาวมืด นี่ เห็ดอะไรเอ้ยเยอะแยะเลย เขาเรียกเห็ดอะไร มีใครรู้จักมั่ง เห็ดอะไรเนาะขึ้นเยอะเลยเนี่ย เต็มเลย นี่เต็มเลยเห็ดอะไร เราก็ไม่รู้จักเห็ดด้วย เนี่ย ถ้ากินได้ก็คงไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย คิดว่าคงกินไม่ได้ถึงได้เหลือเยอะบานเบอร์เนี่ย เนี่ยโอ้เยอะเลย บานเบอร์เลย นะ บานเบอร์เลยแต่เห็ดอะไรไม่รู้ ใครรู้ก็บอกหน่อยนะจ๊ะ พาชมเมืองพาชมเมือง โชเฟอร์พาชมเมือง โอ้สีสวยว่ะสวยสวยสวย Kaunis, kaunis. Hullu väri.
Teo- teollisuusalue tämä.
นี่ hullu väri.
Tämä on factory area.
นี่เขตโรงงานทั้งนั้นตรงนี้มีแต่เขตโรงงาน นี่ สีแดง สีชมพู สีเหลือง สีเขียวผสมประสานกันไปหมดเลย แฟนบอกบ้าต้นไม้บ้าดอกไม้จริงเลยบ้าจริงๆอย่างนี้ เก็บไว้ไม่เลี้ยง ถ่ายทุกช็อตทุกมุม ขอให้เป็นดอกไม้สีสวยๆนี่เอาทุกเม็ดทุกมุม เจอรถตำรวจเอากล้องลง ไม่รู้จะกลัวเขาทำไม ตกใจ หน้าบ้านจ้า สีสันสวยงาม ดอกไม้สีชมพูสีอะไรเนี่ย สวยมาก ก่อนที่เขาจะไป ก่อนที่เขาจะจากไปเขาจะกลายเป็นสีนี้ก่อน จากนั้นก็จะร่วง ฝนตกจ้ะเนี่ย ฝนตก ใบไม้ร่วงเต็ม หน้าบ้าน มีแต่ใบไม้ตอนนี้